กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะคะ วันนี้มาเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูดวงเช็คดวงให้กับชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะ คนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์หรือคนที่เกิดในลัคนาหรือราศีก็ได้ดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอรายงานตัวนะคะแม่หมอน้ำอ้อยจบจากสถาบันโหราศาสตร์นานาชาติแห่งประเทศไทยจังหวัดนนทบุรี มีความเชี่ยวชาญทางด้านไพ่ยิปซีโดยตรงนะคะ ใครอยากเข้ามาดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอเข้ามาได้หรือโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะว่าดวงของคุณนะเข้ามาปรึกษาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะดวงส่วนตัวนะ อันนี้แม่หมอจะดูความรวมนะคะ ดูความรวมอะไรที่มันเป็นพลังงานบวกของคุณก็ให้คุณเอาเก็บไว้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่มันไม่ตรงกับคุณหรือ ทำให้คุณเศร้าไม่พอใจอะไรก็อาจจะเป็นพลังงานของคนอื่นๆที่เป็นสิงห์ก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานก่อน การงานชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ การงานชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ The Emperor ค่ะ ไพ่ของ Ace of Swords Five of Swords นะคะ 5 ดาบ Ace of Cup 8 ถ้วยค่ะ 3 ดาบค่ะ Three of Wands 2 ดาบนะคะ ขอขยายไพ่3 ดาบนะคะ แม่หมอจะขยายไพ่เพื่อความถูกต้องชัดเจนและอ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์เรามาดู3 ดาบคืออะไรเอ่ย3 ดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ ขอขยาย8ถ้วยค่ะ8ถ้วยคืออะไรเอ่ย8ถ้วย Seven of Wands นะคะ7ไม้7คทา ขอขยาย5ดาบอีกใบค่ะ5ดาบ5ดาบออกมาบอกอะไรเอ่ย5ดาบ Two of Cups 2ถ้วย ถามเรื่องงานในความรักขึ้นมาเลย เรามาดูค่ะ การงานชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์หรือคนที่เกิดในตั้งแต่ วันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยานะคะ ดูได้นะคะ เรามาดูเรื่องของการงาน การงานชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ ก่อนหน้านี้คุณมีความกังวลใจคุณสับสนใจว่าการงานของคุณมันจะเป็นไปได้ไหมคุณจะสำเร็จไหมคุณจะ success เกี่ยวกับงานของคุณได้ไหม นะคะเพราะว่าคุณมีความหวัง คุณมีความใส่ใจคุณมีความเครียดซีเรียสกับการงานมากๆเลยนะว่าคุณจะประสบผลสำเร็จไหมไอ้สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งหวังมานานแรมปีหรือการลงทุนของคุณเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จไหมมันจะได้ดั่งใจไหมนะคะคุณเครียดมากๆคุณซีเรียสกับการงานของคุณมากๆเลย นะคะเพราะว่าสามดาบนี่คุณตั้งใจพยายามมุ่งหวังเกี่ยวกับการงานของคุณมากๆเลย พยายามที่จะทำสิ่งดีๆนะ สรรเสริญสรรสร้างเกี่ยวกับงานของคุณให้มันไปได้ดีให้มันไปฝั่งไปถึงฝั่งถึงฝาให้มันไปเป็นผลประโยชน์ให้มันมีความมั่นคงเจริญอะไรที่คุณคิดนะแต่ผลปรากฏว่ามันก็เป็นสามดาบสามดาบก็หมายถึงคนที่คอยมาเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งคอยมาเลื้อยขาเก้าอี้คุณหรือเป็น คู่ขัดแย้งนะคะทำให้การงานของคุณเสียทำให้การงานของคุณเสื่อมนะเป็นถึงขั้นสามดาบแต่จริงๆแล้วนะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณเป็นคนที่ฉลาดเก่งมีพรสวรรค์มีความสามารถคุณตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับงานของคุณได้ดีและถ่องแท้แล้วนะคุณพยายามที่จะก่อร่างสร้างตัวก่อร่างสร้าง ทำจิตวิญญาณของคุณนี้ให้มันงานให้มันพอกพูนทวีให้มันมีความก้าวหน้ามั่นคงเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเห็นไหมคะเถาวัลย์กำลังเริ่มที่จะปรากฏเริ่มที่จะให้มันผลิดอกออกผลให้มันมีความชัดเจนให้มันมีความจริงจังให้มันมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของคุณได้นะชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำอะไรทำจังเป็นคนที่ตัดสินใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะแล้วทีเนี้ยดูแปดถ้วยกับไพ่ของ Seven of Wands นะแต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะถอยคุณอาจจะท้อคุณอาจจะมีความสับสนกังวล ออกมาทั้งๆที่คุณบอกว่าคุณเหนื่อยอะนะคุณอยากจะออกมาแล้วคุณเพลียคุณไม่อยากที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วแต่ไอ้ความพยายามของคุณยังมีนะความอดทนความต่อสู้ความพยายามสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันเป็นจริงเป็นจังการงานของคุณเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จคุณพยายามคุณอดทนนะ รู้สึกว่าชาวสิงห์และลัคนาสิงห์นี่จะเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมากๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องการงานคุณไม่ท้อคุณไม่ถอยคุณไม่อ่อนแอคุณพยายามคุณต่อสู้เกี่ยวกับการงานของคุณ คุณไม่เคยเหน็ดคุณไม่เคยเหนื่อยเลยนะชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่มีความพยายามสูงเป็นคนที่อดทนสูงมากๆนี่คือข้อดีของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะคุณเป็นคนที่อดทนมากๆมุ่งมั่นตั้งใจการเงินมากๆเลยการงานมากๆเลยนะทีนี้ เห็นไหมคะไอ้ เนี่ย สิ่งที่คุณ คิดนะในเรื่องของงานเนี่ยใครจะเข้ามาทำร้ายหรือใครจะเข้ามาอะไรกับคุณก็แล้วแต่นะเนี่ยคุณพยายามเอาชนะทุกคน คุณพยายามเอาชนะทุกฝ่ายแล้วคุณก็ได้รับชัยชนะด้วย5ดาบ มันมาด้วยความแน่นอน มันมาด้วยความ ฉลาดของคุณเห็นไหมคะ คุณเป็นคนฉลาดแม่หมอบอกแล้วว่าคุณเป็นคนฉลาดคนเก่งใครที่เข้ามาทำร้ายคุณใครที่มาขัดแย้งมาเลื้อยขาเก้าอี้คุณใครมาทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณนี่คุณปราบหมดเลยนะชาวสิงห์คุณปราบหมดเลยนะคุณได้รับชัยชนะเห็นไหมเนี่ยเขาวางดาบหมดแล้วทุกๆคนวางดาบหมดแล้วคือยอมแพ้ต่อชาวสิงห์สิงห์เป็นคนที่กล้าหาญเป็นคนชาญชัยเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่ง นะ เนี่ยเห็นไหมTwo of Cups แต่จริงๆแล้วนะสิงห์จะเป็นคนที่มี connection ดีๆมาเรื่อยๆนะเป็นคนที่มีคนคอย support คนช่วยเหลือคนให้การอุปถัมภ์เกื้อหนุนคุณดีมากๆนะแล้วคุณก็ได้รับชัยชนะกับ ทุกๆคนที่เข้ามาวุ่นวายทุกๆคนที่เข้ามาทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณหรือว่า ทำเรื่องอะไรที่มันทำให้คุณไม่พอใจนะคุณจะปราบทุกๆคนได้หมดเลยนะเห็นไหมคะ Two of Cups นะ ก็คลี่คลายได้นะปัญหาทุกอุปสรรคคุณจะผ่านพ้นไปได้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินบ้าง การเงินชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะการเงิน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะจะเป็นการขอบพระคุณมากมายนะคะ คุณก็จะได้ดูคลิปของแม่หมอน้ำอ้อยแบบนี้ได้ทุกๆเดือนนะหรือใครอยากจะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยก็คลิกตรงนี้เลยนะคะที่ใต้โพสต์ใต้คลิกตรงนี้นะคะที่เป็นจุดไข่ปลานะหรือที่พิมพ์คำว่าเพิ่มเติมนะคุณคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็นรายละเอียดค่าครูของแม่หมอนะไม่แพงนะไม่แพงเลยนะดูได้สบายๆนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง Six of Pentacles สี่เหรียญ ไพ่ของ The Lover ไพ่ของสองไม้สองคทา ราชินีดาบ Queen of Swords Justice ไพ่ของ การ ไพ่ตุลาการน่ะไพ่ของกฎข้อกฎหมาย คดีความก็ได้ความชัดเจนความยุติธรรมได้หมด ขอขยายไพ่ของ Justice เมื่อกี้นะ Justice การเงินชาวราศีสิงห์เป็นยังไงคะขอขยาย Justice ค่ะครูบาอาจารย์คะ Justice มาเป็นราชาถือถ้วยนะคะ ขอขยาย The Lover อีกใบค่ะ The Lover The Lover คือไพ่ The Hierophant นะคะ ขอขยายไพ่ของสี่เหรียญอีกใบนะคะสี่เหรียญ สี่เหรียญออกมาบอกสี่คทาสี่ไม้ อ่ะแล้วทีนี้มาดูการเงินชาวราศีสิงห์ การเงินชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะแม่หมอเห็นว่า คุณมีความคิดที่จะเริ่มงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆ คุณมีโปรเจกต์แล้วนะในหัวในสมองของคุณคุณคิดแล้วคุณมีโปรเจกต์งานคุณอยากที่จะ มีประสบการณ์เรื่องของธุรกิจการงานการเงินความมั่นคงเกี่ยวกับชีวิตของคุณ คุณคิดคุณอยากจะไปให้มันเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับชีวิตของคุณเพราะว่าคุณเห็นแนวโน้มที่จะมีจริงเป็นจริงก็คือว่าไพ่หกเหรียญมันเป็นไพ่ของมีคนคอยช่วยเหลือ ผู้ใหญ่สนับสนุน หรือ connection ก็ได้นะคะหรือเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ คอยให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์เมตตาเกื้อกูลคุณได้นะแบบนี้คุณไปขอความช่วยเหลือกับใครก็ได้รับผลสำเร็จก็ได้รับผลสำเร็จนะจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคอยแบ่งปันคุณ นะ นี่ ทีนี้การเงินของคุณเห็นไหมคะ ตอนนี้คุณคิดอยากจะ เรื่องของการเงินนี้คุณซีเรียสคุณเครียดมากเลย คือคุณอยากจะทำให้มันประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยากจะ success ค่าใช้จ่ายให้มันไปได้ให้มันผ่านไปได้ในสิ้นเดือนนี้ นะเนี่ยคุณพยายามเก็บออมเงินนะช่วงนี้แม่หมอเห็นว่าคุณมัธยัสถ์ขึ้นน่ะ คุณออมเงินขึ้นนะคุณสะสมเงินขึ้นนะเนี่ยเห็นไหม คุณ มีเงินแล้วคุณก็อยากออมไว้คุณอยากเก็บไว้ไม่อยากให้ใครรู้อะอยากเก็บไว้อยากซ่อนไว้อยาก หรืออยากทำกำไรเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรก็ได้นะ คุณพยายามเก็บออมคุณพยายาม success เงินของคุณนะคุณพยายามที่จะ ทำกำไรเงินของคุณโดยที่คุณแอบทำก็ได้โดยที่คุณไม่บอกใครก็ได้นะหรือใครมาหยิบมายืมอะไรคุณคุณก็ไม่ อยากที่จะให้แล้วนะตอนนี้นะแม่หมอเห็นว่าชาวราศีสิงห์มีการตื่นรู้มากมายแล้วก็เป็นคนที่เผด็จการเป็นคนที่เอาจริงเอาจังชัดเจนมีระบอบมีระเบียบมีกฎมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณมากขึ้นเลยนะทีนี้แม่หมอขยายไพ่มาเป็นไพ่ของ สี่คทานะที่มาขยายกับไพ่สี่เหรียญเนี่ยคือแม่หมอเชื่อว่าชาวราศี สิงห์ อาจจะเก็บอาจจะออมเงินให้กับคนรักก็ได้นะถ้าแบบนี้คือคนรักหรือว่าคู่ connection หรือคู่ อาจจะเป็น คนที่อยู่ในครอบครัวก็ได้นะแบบนี้นะเป็น connection เป็นแฟนอย่างนี้ก็ได้คุณอาจจะเก็บจะออมเงินเพื่อคนรัก เพื่ออยากจะ ใช้ชีวิตกับคนรักหรือว่าเก็บออมเพื่อครอบครัวนะเพื่อความมั่นคงอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะอาจจะเก็บเงินมั่นหมายไหมแต่งงานไหม <laughs> นะคะอันนี้มันคือถ้าไพ่เปิดแบบนี้มันอ่านได้แบบเดียวนะคะก็คือการเก็บการออมเงินการอยากจะเก็บเงินเพื่อครอบครัวเพื่อใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าจะเก็บเงินเพื่อ การแต่งงานการมั่นการหมายหรือจะช่วยเหลือครอบครัว แฟนคนรักหรือว่า connection อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนฝูงก็ได้นะแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักก็ได้อาจจะเป็น คนรู้จักมักคุ้นก็ได้อย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นสี่คทาอย่างนี้นะก็คือว่าแม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นคนรักมากกว่านะแบบนี้นะ คนรักที่คุณ อยู่ด้วยเป็นครอบครัวอยู่ด้วยแล้วมีความสบายใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะอาจจะคิดทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคุณอาจจะเก็บจะออมไว้นะโดยที่คุณ ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้บอกคนรักก็ได้แบบนี้นะอันนี้ยังไม่ได้บอกคนรักคือคุณปิดไว้นะเดี๋ยวค่อยมาบอกทีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ไพ่ ของJustice ไพ่ Justice เป็นไพ่ข้อกฎหมาย ไพ่ข้อกฎหมายเป็นเอกสารของการ เรื่องของการเงินก็ได้นะ อาจจะมีเรื่องของคดีความอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจการเอกฉันท์การยุติธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยมีนะแต่ถ้าใคร ผ่านมาแล้วก็คุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะคลี่คลายในเรื่องของคดีความคุณจะได้รับความเป็นธรรมคุณจะได้รับชัยชนะนะคุณจะมีการตัดสินใจด้วยความยุติธรรมนั่นเองคุณจะผ่านพ้นไปได้คลี่คลายไปได้นะเห็นไหมคะเพราะว่าแม่หมอขยายมาเป็นไพ่ของราชาถ้วยเพราะว่าคุณมีความฉลาดคุณมีความซีเรียสเครียดกับเรื่องของกฎหมายกับข้อ ของ คดีความอะไรอ่ะคุณจะผ่านไปได้นะ คุณจะผ่านไปได้ นะเพราะว่าคุณเป็นคนฉลาดนะคุณเป็นคนหาทางออกได้ดีชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ นะเห็นไหมคุณถือถ้วยคุณพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จอยู่เสมอๆนะชาวราศีสิงห์นะเพราะว่ามีคนคอย support คุณ มีคนคอยช่วยเหลือดูแล มี connection ดีให้กับคุณ ได้นะแบบนี้นะ เนี่ย The Lover กับคนรักก็ได้นี่ The Lover นะ คุณได้รับพร คุณอาจจะได้รับพรหรือคุณอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอความช่วยเหลือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงนะหนุนดวงหนุนความปรารถนาให้คุณ ได้ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะสมหวังมั่นคงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณมีผู้ใหญ่คุณมีผู้นำคุณมีคน คือสวรรค์เบื้องบนให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะอยู่เบื้องหลังกับคุณอยู่ นะคุณเป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นลูกของเทวดาคุณเป็นลูกของเทพนะท่านสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ตลอดเวลานะเนี่ยเห็นไหมคะ The Lover ท่านประคับประคองคุณอยู่นะไม่ให้คุณล้มไม่ให้คุณพลาดไม่ให้คุณเป็นอะไรไปคุณจะได้รับพรสำเร็จคุณจะได้รับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ ความสำเร็จกับคุณที่มั่นคงให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้อนาคตนั่นเองค่ะชาวราศีสิงห์ว้าวแม่หมออิจฉาจังเลยชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะความรักเป็นอย่างไรคะความรัก ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ขอดูความรักให้กับชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ด้วยจ้า อันนี้แม่หมอจะดูดวงรวมๆไปเลยนะคะ ก็คือจะเป็นทั้งคนโสดหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่นะแม่หมอจะดูรวมๆไปเลยนะคะเพราะว่าชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ก็อาจจะมีหลายๆคนเข้ามาดูนะคะถ้ามันเป็นพลังที่ตรงกับคุณก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้เป็นพลังงานที่สร้างสรรค์ให้กับคุณไว้เป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตให้กับคุณนะแต่ถ้ามันไม่ตรงกับพลังงานของคุณก็อาจจะเป็นพลังงานที่สิงห์คนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์เนาะ เรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ Justice ขึ้นอีกแล้วจ้า ราชาถ้วยค่ะ Seven of Wands นะคะ7ไม้ The Star ว้าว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  ราชาถือดาบ The Temperance นะคะ อ่ะแม่หมอขอขยายไพ่ The Star ก็แล้วกัน The Star คือ ถ้าเปรียบเป็นชาวราศีก็คือเป็นราศีกุมได้นะคะ ใบนี้คือเป็นตัวแทนของคนชาวราศีกุม นะคะ The Star เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์บุคลิกดีนะเป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่ เก่งฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ แล้วก็เป็นคนชาวราศี เมษสิงห์ธนูได้ เมถุนตุลกุมได้นะคะ ธนูได้ ทีนี้เรามาดู ขยาย The Star หน่อยนะคะ The Star คืออะไรเอ่ยขอขยายไพ่ The Star ค่ะครูบาอาจารย์คะ The Hangman ขอขยายไพ่ของ Justice หน่อยแม่หมออยากรู้จังว่า Justice คืออะไรเอ่ย Justice เป็น9เหรียญนะคะ Knight of Pentacles ขอขยายไพ่ของ Seven of Wands ด้วยนะ Seven of Wands 7ไม้ แม่หมอจะชอบขยายเพราะมันจะอ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะแม่นยำชัดเจนให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ The Tower เรามาดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะคะ อันนี้จะดวงรวมนะคะคือแม่หมอบอกแล้วนะก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นทั้งคนโสดก็ได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้หรือคนมีคู่ก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็หมายความว่าคนที่ยังให้สถานะกันยังไม่ได้ชัด นะ หรือคนโสดก็คือโสดเลยนะอาจจะจบความสัมพันธ์เก่าๆมาแล้วก็เรียกว่าโสดได้นะคะหรือถ้าคนมีคู่ก็คือสถานะที่เป็นคู่กันแล้วแต่งงานแล้วไม่แต่งก็ได้หรืออยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นคู่มีคู่นะคะอาจจะ6เดือน1ปี3ปี5ปีนี่เรียกว่าคนมีคู่หมดนะคะ ทีนี้เรามาฟังกันนะคะ Temperance คู่ของชาวราศีสิงห์อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอาจจะมาโยกย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วหรือการคิด พินิจพิเคราะห์ตกผลึกเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ว่า ในความรักครั้งนี้ที่เราคบกันมาที่เราอยู่ด้วยกันมาหรือที่เราดิวกันมา ก่อนที่เคยเป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายเป็นคนโสดเป็นคนหย่าร้างหรือเป็นคนที่ห่างไกลกับแฟนอะไรก็แล้วแต่คุณตัดสินใจ ดีแล้วคุณอยากที่จะแต่งงานอยากจะมั่นจะหมายอยากจะจดทะเบียนสมรสหรืออยากจะทำพิธีหรืออยากจะทำให้มันเป็นทางการก็ได้นะชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ ใบนี้มันภาษาไพ่สื่อความหมายว่ามันเป็นไพ่ของความยุติธรรม ไพ่ของการตัดสินไพ่ของความชัดเจนของความถูกต้องอย่างเป็นทางการ หรือ เป็นความยุติธรรมเที่ยงตรงเที่ยงแท้ให้กับตัวเอง นะคะนี่คือความหมายของไพ่ Justice เนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ราชาดาบกับไพ่ราชาถือถ้วย ผู้ชายราศีสิงห์หรือผู้หญิงราศีสิงห์จะเป็นคนที่เผด็จการเป็นคนที่เอาจริงเอาจังเป็นคนที่ ถ้าพูดถึงในแง่ของไพ่ใบนี้มันจะแปลว่า เป็นคนที่มีระบบมีระเบียบมีแบบแผนเป็นคนเผด็จการเป็นคนที่ มีอีโก้ก็ได้นะ ใครที่เข้ามาไม่จริงไม่จังไม่ชัดเจนไม่ซื่อสัตย์นี่คือคุณพร้อมที่จะตัดจะจบจะทิ้งไปเลยทันทีโดยที่ไม่ได้คิดเยอะคิดมาก นะคะแต่ถ้าใครที่เข้ามาดีเข้ามาซื่อสัตย์เข้ามาทำให้คุณเชื่อใจมีความซื่อสัตย์บริสุทธิ์มีความยุติธรรมหรือมีความ แน่วแน่รักแท้คุณก็ที่จะ มอบถ้วยดีๆให้กับเขาไปก็คือว่าจะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณมีความสุขคุณก็พร้อมที่จะ ให้ความสุขความสำเร็จความสมหวังกับคนคนนั้นได้เหมือนกันนะคะก็คือ อยากให้ความรักมั่นคงไปได้เหมือนกัน นะคะคนชาวราศีสิงห์จะเป็นลักษณะนี้เนาะเพราะว่าคุณก็พร้อมที่จะถือถ้วยแล้วเห็นไหมคะคุณพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคนคนหนึ่งแล้วนะคนที่คุณอาจจะดิวอยู่ด้วยคนที่คุณอาจจะมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งมาแล้วหรือคนที่ อยู่ด้วยกันแล้วนะคุณพร้อมที่จะ ให้ความรักความผูกพันความมั่นคงให้กับคนคนนั้นที่คุณคิดว่าใช่ นะคะทีนี้ The Star กับ The Hangman ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการมีความหวัง นะอาจจะเป็นคนชาวราศีกุมได้นะคะการมีความหวังมันมาขยายกับไพ่ The Hangman ไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้มันเป็น คนคนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของ มีพันธภาระผูกพันในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของลูกเต้าอะไรก็แล้วแต่นะเขาอาจจะมีอยู่บ้างนะโดยที่เขาก็คิดกังวลเหมือนกันนะคะแต่ในสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขากังวลนะคะเขายังมีความหวังที่อยากจะไปต่ออยากที่จะมีความหวังที่ มีการเยียวยาหัวใจตัวเองที่ดีขึ้นแล้วนะมีทางแสงสว่างที่เขาจะ อยากจะชัดเจนอยากจะมั่นคงอยากจะมีความสำเร็จให้กับชีวิตของเขาหรือคุณเองคิดอย่างนี้ก็ได้หรือเขาคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคุณก็เห็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้มีความโดดเด่น เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดี มีคนให้ความนิยมชมชอบเขาเยอะแยะนะคะถึงแม้ว่าเขาจะ มีการคิดมากมีความกังวลสับสนในตัวคุณหรือตัวเขาก็แล้วแต่แต่เขาก็สามารถที่จะ เอาตัวอยู่รอดได้ นะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านนะคะผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เนาะ ทีนี้แม่หมอเห็นว่าคุณก็มีความ พยายาม กับคนคนนี้นะคุณมีความพยายามกับคนคนนี้มากหลังจากที่คุณเคยอาจจะทะเลาะกันเคยจบเคยพังกันเรื่องอดีตเก่าๆรักครั้งเก่าหรือคนคุยเก่าก็ได้นะแบบนี้นะอาจจะเคยจบมาแล้วพังมาแล้ว หรืออาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ที่คุณดิวอยู่ด้วยนะอาจจะเคยทะเลาะกันมาแล้วนะเคยจบเคยพลาดกันมากี่ครั้งกี่ครั้งแล้วแต่คุณพยายามที่จะ อดทนมีความพยายามที่จะทำให้ความรักของคุณครั้งนี้ให้มันไปต่อได้ให้มันมีความรู้สึกดีต่อกันได้ให้มันมีความสมหวังความสำเร็จได้ถึงว่าคุณจะเหนื่อยคุณจะ ท้อ นะคุณยังไม่วางคนนี้ลงนะ แม่หมอเชื่อว่าคุณยังไม่วางคนนี้ลงคุณยังพยายามที่จะไปต่อคุณพยายามที่จะเอาความสำเร็จของความรักครั้งนี้ให้มันไปได้ให้มันอยู่ได้ให้มัน success เกี่ยวกับความรักของคุณได้ แต่ถามว่าคุณเหนื่อยไหมคุณก็เหนื่อยนะ คุณเหนื่อยเหมือนกันแหละ แต่ถามว่าคุณไปได้ไหมคุณก็ไปได้ความรักมันก็ยังไปต่อได้นะมันยังไม่ได้จบยังไม่ได้ขาดยังไม่ได้เลิก ถ้าคุณมีความพยายามคุณมีความอดทนคุณมีการเปิดใจกับความรัก คุณจะมีความสุขความสมหวังความสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนานะคือคนคนนี้นะคนนี้แหละคนที่คุณดิวด้วยนี่แหละคือเขามาเป็นรักแท้ให้คุณเขามา support คุณเขามาช่วยเหลือคุณเขามาดูแลคุณมาให้ความหวังกับคุณนะมาให้ความเที่ยงตรงเที่ยงธรรม เที่ยงตรงเที่ยงธรรมกับคุณได้นะ แม่หมอจะรีบไปไหนเนี่ยนะเห็นไหมคะ เขาให้ความเที่ยงตรงกับคุณได้นะ Justice กับไพ่ The Temperance นะเพราะว่าเขาคิดพินิจพิเคราะห์มาแล้ว นะตรึกตรองมาแล้วคิดดีแล้วว่าคุณนี่แหละจะเป็นคนสำคัญของเขาจะเป็นคนที่เขาแต่งงานด้วย จะเป็นคนที่เขา อยู่แล้ว ปลอดภัยอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วมีความสุข ให้ความสุขความสมหวังแล้วก็ให้ความยุติธรรมให้เกิดขึ้นแก่เขาได้เป็น ผัวหนึ่งเมียเดียวกันได้ ปลอดภัยได้นะเป็นอนาคตที่ดีได้มั่นคงต่อกันได้ในอนาคตนั่นเองค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ โอเคว้าวความรักคุณดีมากค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็ขอจบคลิปชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วเป็น ID ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาหรือจะเป็นโทรศัพท์เข้ามาได้ทันทีนะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะกับแม่หมอน้ำอ้อยพยากรณ์นะคะคลิกเข้าไปที่ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ที่จุดไข่ปลาหรือพิมพ์คำว่าเพิ่มเติมนะจุดเนี้ยไข่ปลาใต้คลิปเนี้ยคุณคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็นรายละเอียดของแม่หมอน้ำอ้อยเลยว่าเป็นยังไงค่าครูยังไงนะอันถูกมากนะสบายๆดูแบบสบายนะไม่ได้ซีเรียสมากนะคะก็จะเป็นความชัดเจนของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก่อนที่จะจบคลิปแม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์มีความสุขความสำเร็จความสมหวังร่ำรวยเงินทองรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังนะรับโชคปีใหม่ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรักของคุณให้มีความสุขร่มรื่นราบรื่นมั่นคงถาวรตลอดปีและตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย